สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการเป่าในรูปแบบที่ผมเป่านะครับ การเป่าขลุ่ยนะครับ ก็ ที่ผมเป่าทุกครั้งก็จะมีเสียงเหมือนเราตีนิ้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมตีนิ้วแค่นิดเดียวนะครับ ก็ จะมีเทคนิคการ ใช้ปากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูว่ารูปแบบประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับ ก็จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงรัวๆนะครับ แต่ว่าผมตีนิ้วแค่นิดเดียว ผมจะใช้วิธี การกระดกลิ้นนะครับ โดยวิธีการง่ายๆก็คือให้ทุกท่านนะครับ ที่สนใจการเป่าในสำเนียงแบบนี้นะครับ ลองทำตามผมดูก็คือพูดคำว่า ตรู หรือตรู ตูรูนะครับ แต่เน้นออกเสียงตรงรอเรือนะครับ ให้ชัดกระดกลิ้นหน่อย ตรู ตรู แล้วก็ ถ้ามีขลุ่ยนะครับ จับขลุ่ยมาแล้วทำ ตรู แต่เราเป่าลมเข้าไปในขลุ่ยนะครับ เสียงมันก็จะออกแบบนี้นะครับ ตรู ตรู ส่วนใหญ่ผมจะใช้สำเนียงนี้กับโน้ต เต็มๆโน้ต ที่ไม่ใช่ลมลากยาวหรือว่าลมโหยหรือลมหวนนะครับ ถ้าหากว่าการโหย แบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ลมแรงนะครับ ลมแรงจากท้องนะครับ จากปอดมา แล้วก็ผมจะมาสร้างลมอัดที่กระพุ้งแก้มอีกที ไม่ใช้ลมตรงเป่าออกไปเลย ไม่สามารถ จะทำให้ไพเราะได้นะครับ ส่วนลมเดี่ยวๆแบบนี้ ผมจะใช้วิธีการแบบที่บอกทุกท่านว่าตูรู ตูรู ตูรู แต่เราเป่าลมออกมาด้วยนะครับ ลมนี้ก็จะเป็นลม ไม่ใช่ลมอัดมาก จะเป็นลมปกติเลยนะครับ ลมที่ออกมาปกติเหมือนเราเป่าปกติเลย แต่เราจะใช้วิธีการกระดกลิ้น มันจะเป็นอัตโนมัตินะครับ ตรู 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 อย่างนี้นะครับ แต่ ตรงหางเสียง บางครั้งมันจะมีหางเสียงแบบนี้นะครับ ผมจะไปใช้เทคนิคการคั่นลมนะครับก็คือการสะอื้น วิธีการคั่นลมเนี่ยก็ แบบนี้นะครับ ความถี่ ความเร็วความช้าจังหวะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนว่าเราจะให้มันเร็วมันช้ายังไงตามทำนองเพลงแล้วก็ตามอารมณ์ที่เราอยากให้มันเป็นไปถ้าอารมณ์มันเหงามากหรือว่าเป็นอารมณ์เศร้าๆเราก็ทำให้มันเนิ่นแล้วก็ค่อยๆรัวไปอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำนะครับ ไอ้ส่วนเราจะทำได้ จังหวะพอดีกันทุกห้องทุกห้องหรือไม่อยู่ที่การฝึกฝนนะครับบางครั้งเนี่ยการแบ่งจังหวะไม่พอดีอาจจะทำให้เพลงนั้นๆน่ะไม่ไพเราะนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนขลุ่ยบ้างนะครับอันนี้จะเป็นขลุ่ย22 มิลนะครับเป็น PVC ถ้าหากว่าเป็นเราใหญ่ล่ะ จะทำได้ไหมทำได้นะครับ ต้องหางเสียงผมก็จะ เน้นแบบนี้มากกว่าการตีนิ้วแต่จะตีนิ้วบ้างนิดๆนะครับผสมผสานกันนะครับ ลอง ไปฝึกดูนะครับส่วนรูปแบบที่ผมชอบโหยหวนนะครับอย่าง หวนลงนะครับ ปกติการโหยและหวนผมจะไม่ใช้ลม ผ่านจากท้องโดยตรงนะครับผมจะให้ลมจากท้องเนี่ยจากปอดเนี่ย ขึ้นมาแล้วมาพักอยู่ที่แก้ม จะเห็นว่าเวลาผมเป่าทุกครั้งแก้มผมจะป่อง นี่ไม่ใช่การระบายลมนะครับทุกวันนี้ผมเป่าผมระบายลมไม่ได้นะครับแต่เป็นการใช้ลมนะครับเป็นการปั้นลมนะครับใช้ลมมาพัก ตรงปาก พอลมมาพักตรงปากปุ๊บเนี่ย ลมเราจะมีแรงอัด แล้วผมเพิ่มลมมาอีก เพิ่มลมมาอีกพอเพิ่มลมอีกลมมันจะมีแรง2เท่าแล้วทำให้ผมเป่าได้ยาวขึ้นไม่ใช่การระบายลมนะครับนี่เป็นเทคนิคชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ระบายลมนะครับคือคนเราเนี่ย จับขลุ่ยมาเนี่ยเราสามารถหายใจเข้ายาวๆแล้วเป่าออกไปยาวได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ลมเดียวนะครับลมเดียวผมยังไม่ได้หายใจเข้าเลยนะครับแต่ว่าวิธีการเป่าของผมผมจะทำปากผมให้เล็ก แต่เพลงเนี่ยการเป่าในรูปแบบของเพลงสากลนะครับมันจะมีช่วงหยุดอยู่ ตอนหยุดเราก็พักได้หายใจได้ให้ดนตรีเขา บรรเลงไปพอท่อนขึ้นเราก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับนี่สำหรับคนที่ระบายลมไม่ได้เนี่ยผม แนะนำเลยว่าไม่จำเป็นต้องระบายได้แล้วค่อยเป่าเพราะ ก็ฝึกอย่างนี้ครับฝึกการหายใจหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆนะครับเราก็จะเป่าแบบนี้ได้ แต่ถ้าเล่นเพลงไทยเดิมมันมีความจำเป็นว่าเพลงไทยเดิมบางท่อนบางทำนองมันยาวเลยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องระบายลมให้ได้แต่อย่างผมเนี่ยผมก็ระบายลมไม่ได้ ผมก็เป่าได้นะครับแต่เราต้องใส่เทคนิคต่างๆเข้าไป วันนี้ก็ยาวละ7 นาทีกว่าละ ผมจะสรุปสั้นๆกับการทำเสียง รัวๆเหมือนรัวลิ้นนะครับผมจะ ใช้เทคนิคโดยการ พูดคำว่าตรูหรือว่าตูรู เสียงรถดังนะครับ ตรูตรูโดยเอาขลุ่ยมาแล้ว เดี๋ยวลองเราอื่นนะครับ อย่าลืมหางเสียงหางเสียงให้ครั่นนะครับ ตีนิ้วนิดๆนะครับ แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือการรวมโน้ตนะครับการรวมโน้ต ลมเดียว2โน้ตนะครับ ตรู แล้วก็ครั่น การรวมโน้ตนะครับใช้ลมปานกลางไม่เบาเกินไปไม่แรงเกินไป ให้ทุกท่านลองฝึกแบบนี้ดูนะครับขลุ่ยเราไหนก็ได้หมดนะครับแต่เราเล็กเราใหญ่ได้หมดแต่ อย่า ขอโทษครับอย่าให้ปาก กว้าง ประมาณนี้นะครับลองฝึกดูนะครับถ้าสงสัยอันไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ